สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็มาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้ว วันนี้ก็มีสินค้าเป็นไฟโซลาร์เซลล์มารีวิวกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นรูปแบบใหม่อีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ได้รีวิวไปหลายรุ่นแล้วแหละนะครับได้รีวิวไปหลายรุ่นแล้ว ก็มีทั้งแบบเล็กแบบใหญ่นะครับมีหลายรูปแบบเลยทั้งไร้สายนะครับแล้วก็แบบ เป็นแผงแยกแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อุปกรณ์ มีนะครับชุด ฟุกนะครับสกรูมาให้นะครับมีฐานรีโมทมาให้ด้วย เป็นฐาน สาม เอ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวของโคมไฟ แอล อี ดี นะครับ Solar Solar Light นะครับตัวนี้นะครับกันน้ำนะครับระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับกันน้ำระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ตัวนี้นะครับเม็ด แอล อี ดี นะครับให้มาเยอะมากนะครับให้มาเยอะมากเลย รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะแขวนนะครับแขวนได้นะครับก็จะมีเหล็กยึดมาให้เรียบร้อยนะครับ นำไปแขวนตรงไหนก็ได้นะครับที่เราสะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัว ตัวนี้จะเป็นตัวรีโมทนะครับสามารถตั้งได้ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง สามารถลดเพิ่มความสว่างได้นะครับสองปุ่มนี้นะครับมีปุ่ม on off นะครับหรือจะใช้เป็นแบบปุ่มเดียวก็ได้นะครับ auto นะครับระบบก็จะคำนวณอัตโนมัตินะครับในการใช้พลังงาน เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวแผงกันบ้างนะครับตัวแผงกันบ้าง ความยาวความยาวสายนะครับที่ให้มานะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับคุณผู้ชมความยาวสายนะครับไม่ต่ำกว่าห้าเมตรแน่นอนนะครับในมัดนี้นะครับไม่ต่ำกว่าห้าเมตรนะครับคุณผู้ชม แผงโซลาร์เซลล์นะครับ คุณภาพถือว่า สวยงามเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสวยงามเลยทีเดียว กรอบเป็นอลูมิเนียมนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นกระจกนะครับเป็นกระจก ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น จุกนะครับสำหรับต่อกับตัวโคมไฟนะครับคุณผู้ชมเสียบเข้าไปได้เลย ดูไว้ตรงนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับก็จะขึ้นไฟชาร์จตรงนี้ทันทีนะครับสีแดงนะครับ ถ้าขณะใช้งานอยู่นะครับก็หมายความว่าใกล้หมดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมสีเขียวนะครับเต็มนะครับจะมีสาม สามขีด นะครับถ้าสามขีดเต็มนะครับก็คือ แบตเตอรี่เต็มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมกระพริบแบบนี้นะครับก็คือกำลังชาร์จอยู่นะครับ หมุนเกลียวให้แน่นนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับหมุนเกลียวให้แน่น เวลาที่ไม่มีแสงอาทิตย์นะครับหรือแสงอาทิตย์ดับลงนะครับ ตัวโคมไฟนะครับเขาก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับส่วนความสว่างนะครับก็สามารถที่จะตั้งได้เลยนะครับว่าเราจะเอากี่ชั่วโมงนะครับ แน่นแล้วนะครับเอาแค่พอถึงมือ นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าไม่มีแสงไฟนะครับเดี๋ยวทดสอบดูนะครับว่ามันจะติดขึ้นมาไหมนะครับ โดยการคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ลง นะครับ สว่างติดขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชม รีโมทนะครับก็สามารถที่จะปรับความสว่างเพิ่มได้นะครับ ปรับความสว่างเพิ่มได้ อันนี้นะครับเป็นแบบเริ่มต้นอยู่นะครับ เราก็ไปปรับเพิ่มแสงเอานะครับคุณผู้ชม มีแสงแดดเมื่อไหร่นะครับ เช้าเมื่อไหร่เขาก็จะทำการชาร์จนะครับทำการชาร์จต่อไปนะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ การใช้งานง่ายๆ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูความสว่างตอนกลางคืนกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณผู้ชม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่อง b&m
รอไว้ตรงนั้นก่อนเถอะ พระเจ้ากำลังเก็บของอยู่ รู้แล้ว รู้แล้ว ประเดี๋ยวมาทางด้านเก็บของก่อน คนทรยศ